ราคาโอ้ ปลาช่อนเล็กค่ะ
หิวจ้าหาของกินก่อน
นี่หนึ่งอัน นี่หนึ่งอันเอาเลยค่ะ
ปลาขาวเอาป่ะ
ปลากระจายค่ะอร่อยปลา
เอาป่ะตัวติดข้างเอานี้ไหมเอานี้ดีกว่า เออตัวใหญ่ เอานั่นเดี๋ยวติดคอ อันนี้ปลาอะไรสุกยัง
นี่ปลาจุกค่ะ
ยังไม่สุก
ยังไม่สุกค่ะตัวสุก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องน้องหมาพาตะกุยมาแล้วนะคะปกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้อยๆของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักน่ารักจากครอบครัวของเราจ้า วันนี้ย่าทานตะวันจะพาเพื่อนๆมาใส่บาตรริมโขงนะจ๊ะแล้วก็ไหว้พญานาคราชแต่เช้าเลยจ้า นี่หอนาฬิกาจ้ากลางใจเมืองของนครพนมนะจ๊ะเพื่อนๆตามมาเลยจ้าวันนี้เราจะตามหาแสงอาทิตย์กันยามเช้าที่นครพนมค่ะ ก่อนอื่นก็ใส่บาตรยามเช้าก่อนจ้าพระบิณฑบาตแล้วแม่ค้าก็ขาย ของใส่บาตรริมทางเลยจ้าเราก็จัดการเลยจ้าเพื่อนๆใส่บาตรก่อนนะจ้าอย่างก็ได้ค่ะทุกอย่างเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
จ้า
เตรียมตัวใส่บาตรจ้าเพื่อนๆ
3 5 7 9
เท่าไหร่คะ
90 บาท
นี่จ้าพร้อมใส่บาตรจ้า เช้านี้ก็ได้ใส่บาตรแล้วนะจ้าเพื่อนๆป้าเราไปดูแสง ยามเช้ากันดีกว่าตามหาแสง
เต็มแล้วอ่ะ
ยามเช้าจ้า นี่จ้าเพื่อนๆพญานาคราชนะจ้า ขอพรขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ ครอบครัวของ ทุกคนมีความสุขค่ะ แสงยามเช้าที่สดใสทอแสงออกมาแล้วจ้า เพื่อนๆสวยงามมากเลยจ้า มาเลยจ้ามาร่วมทำบุญ ที่ลานพญานาคราชกับย่าทานตะวันนะจ้าเพื่อนๆอธิษฐานได้เลยจ้า แล้วเราก็เดินทางต่อไปนะจ๊ะทำบุญเสร็จแล้วเราก็ไปเที่ยวตลาดนัดไทยลาวที่อำเภอท่าอุเทนกันจ้า ลำแม่น้ำโขงเป็นสีฟ้าเลยนะจ๊ะตัดกระแสงแดดจ้าสวยงามมากเลยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้า เรือแม่ค้าคนลาวกำลังข้ามฝั่งกันมาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆได้เวลา8 โมงแล้วก็ เริ่มมากันแล้วจ้า ถึงแล้วแม่ค้าลาวมาแล้วนะจ๊ะตลาดนัดไทยลาวนะจ๊ะวันนี้ที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมจ้า เป็นตลาดที่ใหญ่เอาการอยู่นะจ๊ะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาเที่ยวตลาดนัด ริมโขงไทยลาวจ้าตรูมาแล้วจ้าตรูมาเพื่อจะได้ บัตรคิวที่จะเดินผ่านแดนจ้าเพื่อนๆนี่จ้าเร็วยิ่งเร็วเราก็ยิ่งได้ ขึ้นฝั่งเร็วเท่านั้นละจ้า ข้าวของเก็บไว้ก่อนเอาตัวมาก่อนจ้าเรือลาวเริ่มทยอยมากันแล้ว ทยอยกันมาเรื่อยๆจ้าเพื่อนๆขนของกันมาแล้วจ้า มีปลา มีอะไรในนี่จ้าเพื่อนๆ ไม้กวาดจ้าเพื่อนๆอุ้ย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  นี่ ต้นไม้กวาดจ้า เอามาขายที่เมืองไทย ดอกไม้กวาดเยอะมาก ขนดอกไม้กวาดขึ้นมาเยอะมากเลยจ้า เพื่อมาขายนะจ้าเพื่อนๆ มัดเท่าไหร่นะ
400
อ๋อ
คุณพี่มันสายแล้ว
มา
อ่ะเร็วพวกแกแบกขึ้นรถเลย
มัดละ400ไปแล้ว <laughs> นี่ ยุวกาชาดของเราแบกดอกไม้กวาดขึ้นรถนะจ๊ะ อุ้ยปลาสดๆเลยจ้าเพื่อนๆ นี่สดๆเลยจ้า รีบเอามาวางขายนะจ๊ะขึ้นมาแล้ว
เอ้ยน้อยเอามาขับป้อม
แมงดาตัวละ20 3ตัว50จ้ะเพื่อนๆนี่แมงดา ปลา เริ่มเอาออกมาแล้ว
มีปลาห้ากล้วยป่ะจ๊ะ
เออ ใจเหมือนกันเลย
ปลาอืดนางเลย
<laughs> ใจเหมือนกันเลยอ่ะ <laughs> นี่จ้าเพื่อนๆปลา อันนี้สดมากเลยเนี่ย เขาเริ่มแผ่แล้วจ้า
ตัวใหญ่ก็มี ตัวใหญ่ๆก็มีพันปลาย
อันนี้ลูกเขียดลูกกบจ้าเพื่อนๆ
กบจ้า สดงาม
ลูกเขียดลูกกบโลเท่าไหร่คะลูกเขียดลูกกบเนี่ย
โล200จ้า
โล200ไข่มดแดงขาวสวยมากเลยจ้าเพื่อนๆ ไข่มดแดงไข่น้อย เขียด
จ้า
300ได้เท่านี้ละ
เขียดน้อยเขียดน้อย ปลาจ้า ปลาแผ่แล้ว นี่ปลาเนื้ออ่อน นี่ปลาเนื้ออ่อนจ้ะ โล200เหรอ
จ้า
เพื่อนๆปลาดุก ปลาหลด ปลาลากกล้วยขายไงคะใช่ปลาลากกล้วยเปล่า
ค่ะ นอระหว่างจ้ะกับ30 บาท สองกับ50
ผักงามมาก
10 บาทจ้ากำละ10 บาท
แกะสดๆเลยจ้าหอย
สดๆจ้าจิ้มเลย
ปลาหลดนะคะยังได้
อันนี้ผักอะไรคะเนี่ย
ปลาไข่ไก่จ้า
เอาไปทำอะไรอ่ะ
แกงใส่ปลาโคนึ่งกับแจ่ว
อ๋อเหรอ
จ้า
นี่จ้ะผักของเขาเพื่อนๆสะใจเขาเอาเกาลัดเขาเอาลูกใหญ่มาก โลเท่าไหร่คะ โล50เหรอ หอยทรายจ้าเพื่อนๆเหมือนหอยขมบ้านเราอ่ะ
บ่แม่นหอยขมได้
ใช่ใช่แต่เหมือนหอยขมบ้านเราไง
อันนี้มันหวานหวานได้มันหวานนั้นอันนั้นมันก็เหลืองๆอีก
เหรอ
แม่
อันนี้จะรสชาติออกหวานหวานเหรอ
แม่น
ปลาดุกน้อย นี่จ้า
ปลาทำปลาแดก
นี่ปูจ้าปูจ้าเพื่อนๆปู คนเริ่มคึกคักแล้วนะจ้าเริ่มคึกคักกันแล้วจ้า นี่ปลาจากเมืองลาวนะจ้า นี่จ้าเพื่อนๆใหญ่โตมโหฬาร นี่จ้าโอ้ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน
จ้า นี่ลูกท้อจ้า กินแล้วไม่ท้อนะจ้า นี่ของอร่อยอยู่ตรงนี้ นี่เขียดน้อยจ้ายุบยับยุบยับยุบยับ
เห็ดอ่อนๆอยู่เด้นี่กินได้แก
เอ้ยนุ่มๆเยอะเลยอ่อนๆ
งซะยอดเหล่าเนาะ เอาเขาจะเก็บ
ดันกะละมังใหญ่ลงมาเลยจ้าไม่รู้จะเทอะไรย่าทานตะวันคอยดูเขาอยู่จ้าว่าเขาจะเทอะไรเนี่ย
ปลาคอค่ะ
เหรอคะโอ้ ปลาช่อนเล็กค่ะ ปลาช่อนเล็กเพื่อนๆ
มันตายหมดแล้ว
โอ้กว่าจะมาถึงเนาะเพลิงเราไม่ต้องใช้น้ำมันนะจ๊ะจุดอันนี้ติดได้เลยจ้า อันนี้เห็ดหูหนูแห้งยอดหวายยอดหวายอันดับหนึ่งเลยจ้ะ ปลา เข่งเล็กเข่งน้อย แกงได้เลยจ้าพร้อมยอดหวายใกล้ๆวุ่นวายสักหน่อยนะจ๊ะเตรียมของขายจ้า จะวุ่นวายกันสักหน่อยนึงแต่ก็สนุกสนานเลยนะจ๊ะ เมื่อมาถึงแล้วก็เตรียมเทของขาย ให้คนไทยเลือกซื้อได้เลยจ้า ดอกอะไรอะยายเขาไปทำอะไรอะพี่
ต้มน้ำร้อนกิน
อ๋อ ยาสมุนไพร
เออ แก้เจ็บหลังเจ็บเอว
แก้เจ็บหลังเจ็บเอวค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
กำกอยรอดขอนยาแก้เจ็บเอว
อ๋อเหรอคะแอบกุจี กุจีตัวใหญ่มาก จียังไม่ออกใช่ไหมตรงเนี้ย ปลาช่อนเล็กจ้าเพื่อนๆปลาช่อนเล็กเยอะมากเกือบทุกร้านเลยจ้ามีปลาช่อนเล็กนี่ปลาเนื้ออ่อนจ้า ปลาเนื้ออ่อน อันนี้ปลาหลดแล้ว นี่จ้า
จาน50ได้เอาไปโรงแรมจ้า
จานละ100จ้า
โอ้ มาเอามาขายแล้วมันหนัก
มีหอยจ้า
หอยขวา
เอาไปพัดมันแซ่บแท้ ปลา
ไม่ว่ามันบ่แซ่บ
ปลาจ้า
โอ้ยนั่นคือร้อยปลายแล้วได้ ฮะเอ็นนี่เหรอ
ปลาสดๆเอาไปปิ้งได้เลยจ้าเพื่อนๆจ้าปลาช่อนปลาดุกรวมกันของควายจ้าย่าทานตะวันชอบซื้อไปเผาแล้วก็อมเค็มๆจ้าหน่อไม้
ถึงมาสั่ง
หน่อไม้จืดปลาปลาปลา นี่ปลาอะไรอ่ะ
กำพันจ้ะ ปลากล้วยไปก็ห้ากล้วยเหรอ เออห้ากล้วยเอาไปจ้ะ
นี่
ปรากฏ
อ๋อปรากฏ ปูจ้าปูเขาขุดมาใหม่ๆเลยจ้าเพื่อนๆนี่ อยู่ตรงนี้เยอะมาก
มันบาทนี้อยู่นี่ประจำที่เลยบาทนี้ค่ะจ้าประจำการเลย อันนี้คือตัวเล็กนะคะโอเคค่ะ อันนี้คือครัวธรรมดาค่ะ
พริกอันนี้อร่อยมากเลยนะ
ปิ้งได้สบายเลย
พริกอันนี้อร่อยมากเลยนะเพื่อนๆไม่เผ็ดเผ็ดพอดีพอดี นี่จ้ะคึกคักมากคึกคักมาก พุทราเล็กนึกถึงตัวเองตอนเด็กๆขึ้นพุทรากิน นี่เบ้าจ้า เบ้า นี่ เบ้าข้างในจะเป็นอย่างนี้ ขี้ควายเราดีๆนี่แหละจ้ะ ปลาเค็มจ้า โอ้ อันนี้เลี้ยงใช่ป่ะเนี่ย
ดวงมะพร้าว
ดวงมะพร้าว
พุทราก็ต้องริมทางตอนเด็กๆใช่ไหมจ้าเพื่อนๆ
สมุนไพร สมุนไพร มีสะเดา มีของทุกอย่าง
เป็นนะแม่เด้
มีเขียดเขียดเขียดน้อยเขียดน้อย
แล้วก็
เยอะเลย ปูจ้าปู มีปลาจ้าปลา ปีนี้ย่าทานตะวันมีความรู้สึกว่าของอ่ะ ไม่ค่อยสดจะแช่แข็งมาเพื่อนๆปกติอ่ะของสดเลยนะจ๊ะเอามา แต่วันนี้เห็นว่าแช่น้ำแข็งมา
เพิ่นจ่ายเงินแล้วบ่เพิ่นเอา
เอาไปทางไหน
โอ้
ไปเลยเจ้า
โกงคนบาบ
นี่จ้า
เป็นหน้าเนี่ย
นี่จ้า ปลาสดๆเลยนะจ๊ะแตงจากปลอดสารพิษแน่นอนเลยดูสภาพ ไข่ข้าวจ้า ไข่ตัวนี่ไข่ตัวไข่ข้าวแขกปิ้งจ้ะอร่อยนะจ๊ะเพื่อนๆถั่วจ้ะถั่ว อันนี้ปูนา โอ้โห ลูกใหญ่จังเลยอ่ะ
ซื้อไปเลยจ้า
<laughs> นี่ปูนาจ้า อันนี้หนังควาย นี่หนูใช่ไหมคะ นี่ของป่าจ้าของป่า
แมงตับเต่า
แมงทับเต่า
ครับ ไม่ใช่กุจี
<laughs> ไม่รู้จ้าเพชรจ้าเพื่อนๆนี่ ยาวเหยียดเลยจ้า ดอกไม้กวาด คัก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 แม่ค้าก็คักคนมาซื้อก็คัก ดอกไม้กวาดจ้าเอาไปทำไม้กวาดขายกันนะจ้าเยอะแยะเลยจ้า ซื้อข้าวค่ะถาดละ25 บาท สดๆเลยจ้า ของคนไทยนะจ้าเนื้อสดๆเลยจ้า
โลนึง200จ้า
สดสดเลยจ้าปลายอนจ้าเพื่อนๆร้านส้มปลากรายจ้าเพื่อนๆอร่อยมากย่าทานตะวันต้องซื้อกลับบ้านทุกปีนะจ๊ะร้านนี้อร่อยจ้า30แล้วพี่ เอา2 โล เราจะลองกินเกาลัดใหญ่ร้อนไหมคะเนี่ย
ร้อนอยู่ค่ะ
ชิมอันหนึ่งได้เปล่า
ชิมได้โลละ140อร่อยค่อยซื้อ
อ่ะ แกะหน่อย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 แกะให้ชิมหน่อยว่ามันอร่อยเคยกินแต่อันเล็กๆไงอร่อย
140นี่
นี่จ้าเพื่อนๆอร่อยมากลูกใหญ่ๆเลยจ้า
200นะจ๊ะ
จ้า200รอ205เอา200จ้าแม่ค้าใจดีชิมของไปไปแล้วค่ะ
เดินเหนื่อยแล้วแล้วก็หิวจ้าหาของกินก่อน
เตรียมพร้อมนะจ้าปลาย่างนี่จ้าเนี่ยสิ่งที่ย่าทานตะวันต้องการ สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ
อันนี้หนึ่งอัน อันนี้หนึ่งอันเอาเลยค่ะ
ปลาขาวเอาป่ะ
นี่ปลากระจายค่ะ อร่อยปลานี่นะ
เอาป่ะกลัวติดข้องเอานี้ไหมเอานี่ดีกว่า เออตัวใหญ่ เอานั่นเดี๋ยวติดคอนี่อันนี้ปลาอะไรสุกยัง
นี่ปลาจุกค่ะ
ยังไม่สุกใช่ไหม
มันยังไม่สุกค่ะตัวสุก
เอาปลาเผาะเหรอ
ตัวเท่าไหร่ครับ
เอาตัวหนึ่งจ้ะเอาร้อนๆอ่ะ ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ข้าวเหนียว
เอานี่อันหนึ่งแม่อยากกินมีไข่ไหมเนี่ยมีไข่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีอันนี้นะอร่อยอร่อยนะ
เออใช่
นี่เป็นปลาแม่น้ำค่ะอร่อย
เอาอันหนึ่ง เอาอันหนึ่งจ้า
จ้า
นี่จ้านี่จ้า
10 บาทค่ะ
70 บาทจ้ามื้อนี้ของเรานะจ้าปลาย่างริมโขง ไปแล้วก็มานั่งกินกันจ้าเพื่อนปลาย่างริมโขงมันมากเลยจ้าปลามันมากเลยจ้าเพื่อนๆวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะจ้ากับน้องหมามังสวิรัติจ้าไม่กินค่ะไม่กินปลานะจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ้าเพื่อนๆ